เรียนท่านศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม น้องๆนิสิตและนักศึกษา แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ นับตั้งแต่ปี 2559 ที่รัฐบาลมีนโยบายปรับระบบเศรษฐกิจของประเทศเข้าสู่เศรษฐกิจนวัตกรรม ผนวกกับวิสัยทัศน์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการพัฒนาวิสาหกิจเริ่มต้นหรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่านักรบเศรษฐกิจใหม่นะครับ New Economic Warrior หรือสตาร์ทอัพนั่นเอง กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจเริ่มต้นแห่งชาติหรือว่า National Startup Committee ได้พัฒนาแผนการส่งเสริมวิสาหกิจเริ่มต้นของประเทศไทยตั้งแต่พ.ศ. 2559 ซึ่งได้กำหนดแนวทางการส่งเสริมและพัฒนาระบบนิเวศและของวิสาหกิจเริ่มต้นในประเทศไทยโดยตลอดระยะเวลาดำเนินการ 5 ปีที่ผ่านมาสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติทำหน้าที่เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนระบบนิเวศวิสาหกิจเริ่มต้นของประเทศไทยหรือ Thailand Startup Ecosystem นอกจากนั้นแพลตฟอร์ม STEAM for Innovator ภายใต้สถาบันวิชาการนวัตกรรมหรือ NA Academy ยังได้พัฒนาผู้นำนวัตกรรมรุ่นใหม่มากกว่า 3 ปีเพื่อทำให้เกิดผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงอายุน้อยให้เกิดขึ้นทั่วประเทศผ่านการนำเอาองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมคณิตศาสตร์มาบรรจบกับศิลปศาสตร์ในหลายโครงการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเริ่มดำเนินโครงการ Startup Thailand League มาตั้งแต่ปี 2560 ในปีพ.ศ. 2564 สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติยังคงมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างและบ่มเพาะความเป็นวิสาหกิจเริ่มต้นแก่นิสิตนักศึกษาโดยดำเนินโครงการ Startup Thailand League ปี 2021 ภายใต้แนวคิด Mega Hackathon เวทีเยาวชนระดมสมองและความคิดในการสร้างสรรค์ซึ่งเป็นไปตามดำริของท่านดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว.การจัดงานนี้ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติได้ร่วมกับ 40 มหาวิทยาลัยที่เริ่มดำเนินการพัฒนา ตัวเองเข้าสู่มหาวิทยาลัยแห่งการเป็นผู้ประกอบการในการจัดกิจกรรมดังกล่าวข้างต้น โดยกิจกรรมการอบรมบ่มเพาะ Coaching Camp และกิจกรรมประกวดแข่งขัน Pitching Thai Startup Thailand League ในรูปแบบของ Mega Hackathon Series โดยจะจัดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงมิถุนายนศกนี้ และจะมีกิจกรรมการจัดแสดงผลงานต้นแบบจากไอเดียสู่ prototype ของนิสิตนักศึกษา ที่จะได้รับการคัดเลือกสนับสนุนงบประมาณ ถือเป็นโอกาสสำคัญในการนำเสนอและแสดงผลงานต่อกลุ่มนักลงทุน และผู้ที่สนใจในธุรกิจสตาร์ทอัพกำหนดจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ ผมขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในงานวันนี้ และขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีกล่าวให้นโยบายในการดำเนินงาน ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ท่านผู้บริหารสำนักงาน ท่าน สื่อมวลชน ท่านผู้เข้าร่วมโครงการ ท่านผู้มีเกียรติ MegaHackathon กับ Foresight เป็น สองอย่างที่ผม ในฐานะรัฐมนตรีว่าการเนี่ย ตั้งใจจะสนับสนุนส่งเสริม แล้วก็ทำให้เป็น งาน ใหญ่ของกระทรวงอวนะครับ ได้ พูดเรื่องนี้มาเมื่อ 5 เดือนมาแล้วนะครับ ฉะนั้นวันนี้ได้เห็น MegaHackathon นะครับ ครั้งสำคัญนะครับ ก็ดีใจนะครับ และเมื่อได้ทราบว่ามีตั้ง 40 มหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมนะครับ ก็ ยิ่งดีใจนะครับ ก็ทำกันให้ดีนะครับ ทำกันให้ได้ผลสำเร็จ นะครับ กระทรวงอวแล้วก็รัฐมนตรีว่าการก็สนับสนุนเต็มที่นะครับ ทำให้มัน คึกคักยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน Foresight นะ Foresight ก็หมายถึงการเอา เทคโนโลยี เอาการคาดการณ์ ถึงแนวโน้มของอนาคตนะครับ ในเรื่องต่างๆเป็นตัวนำว่า อนาคตเนี่ยมันจะไปทางไหนนะครับ แต่ว่า เราไม่ใช่ปล่อยให้อนาคต มันเป็นไปของมันเอง เราต้องเข้าไป อะไรเข้าไปนำเข้าไปพาเข้าไปแทรกแซงนะครับ เพื่อจะได้เป็นอนาคต อย่างที่เราต้องการนะครับ เราก็เลยไม่เรียกว่า forecast แต่เรียกว่า foresight นะครับ เรียกว่า foresight
แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของการนำเสนอรายละเอียด การดำเนินงานของกิจกรรมในโครงการปีนี้ Startup Thailand League 2021 Mega Hackathon นะคะ
ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีผู้ที่ชนะเลิศแล้วก็สามารถไปทำเป็นธุรกิจได้โดยมี corporate เข้ามาช่วยสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับ สำหรับปีนี้นะครับก็ คอนเซ็ปต์เหมือนเดิมครับเราก็เป็น Startup Thailand League 2021 ที่เป็นยูนิคอร์นครับเราใช้ยูนิคอร์นทุกปีในการที่สร้างแรงกระตุ้นให้น้องๆได้มีความพยายามที่จะฝ่าฟันอุปสรรคโดยเฉพาะในปีนี้นะครับที่เป็นปีที่ค่อนข้างจะ ปัญหาอุปสรรคเยอะในการเริ่มต้นธุรกิจแต่ว่าเราก็พยายามที่จะผลักดันไม่ใช่เพียงแค่การแข่งขันจบเท่านั้นนะครับปีนี้เรามีเพิ่มความร่วมมือกับทางด้านของสำนักปลัดของกระทรวงอวเองในการที่จะผลักดันให้น้องๆเข้าสู่ Certified Incubator แล้วก็สามารถรับทุนสนับสนุนที่เรียกว่ายุวสตาร์ทฟันนะครับจากกองทุน TED Fund เพื่อที่จะไปเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างจริงจังนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับจะเป็นลักษณะของออนไลน์ ปกติเราจะจัดเป็นแบบออฟไลน์นะครับเจอกันลักษณะเป็นแคมป์แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดแล้วก็จะมีการจัดออนไลน์ แล้วก็สามารถที่จะเผยแพร่ความรู้นี้ให้กับน้องๆหลายๆคนที่อาจจะไม่มีโอกาสได้เข้าแข่งขันนะครับแต่ว่ามีความสนใจด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูต้นนุ่นนะคะ กันสุดาเลิกศรีค่ะ CEO and Founder ของ WatchWe นะคะ หนูนะคะยังเรียนอยู่ชั้นปีที่ 5 ค่ะ วิศวกรรมโทรคมนาคมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ ซึ่ง หนูจะมาเล่าถึงที่มาของ WatchWe นะคะ WatchWe นะคะเราเกิดจากไอเดียค่ะในแคมป์ในรายวิชาของมหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ชื่อพีมนะคะ ก็ พีมจบจากธรรมศาสตร์นะคะ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาดีไซน์และการออกแบบค่ะ ก็ตอนนี้พีมจบแล้วนะคะ ก็ทำงานอยู่ที่ Agnos เป็นChief Marketing Officer แล้วก็ดีไซน์ที่ Agnos ค่ะ เป็น Co-founder ด้วยค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาเล่าถึงโอกาสที่พีมได้นะคะในชีวิตนี้ค่ะ ก็อันดับแรกเลยพีม ขอพูดถึง Agnos นิดนึงค่ะว่า Agnos เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยคนในการวิเคราะห์แล้วก็คัดกรองโรคเบื้องต้นนะคะ หลังจากที่ได้ทุนจาก NIA ไปแล้วค่ะ Agnos ก็ไปตระเวนเดินสายแข่งค่ะ ก็ได้รับรางวัลมา แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากร้านยาต่างๆนะคะ ในการเชื่อมต่อ
ก็อันดับแรกนะครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็น้องๆที่กำลังอยู่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ ผมชื่อพลวัฒน์นะครับ หรือว่าน้องๆจะเรียกผมว่าพี่ยิมก็ได้ นะครับ วันนี้เนี่ยได้รับเกียรตินะครับให้มาเล่าประสบการณ์ แล้วก็การเติบโตของสตาร์ทอัพนะครับ ซึ่ง จริงๆเนี่ยก็ไม่อยากจะทำน้องผิดหวังเนาะแต่ผมพูดเรื่องมีสาระไม่ค่อยเก่งซะด้วยสินะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามาเริ่มแบบนี้แล้วกันนะครับ อันเนี้ยคือผม นะครับ ส่วนอันเนี้ย ก็คือผมเองเหมือนกัน แต่เป็นผมเวอร์ชันเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนกับ เป็นเด็กกระหลงโป้งคนหนึ่งอะที่ยังไม่มีผลงานยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ตอนนั้นมีแค่ฝัน นะครับ แล้วเมื่อผมบอกว่ามีแค่ฝันเนี่ยผมหมายถึงมีแค่นั้นจริงๆนะครับ ไม่มีทีม ไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมเรียนปี 4นะครับ แล้วก็ผมเลือกที่จะทำเกมไปส่งอาจารย์ นะครับ เกมที่ผมทำในชื่อว่าแชล นะครับ ผมทำเกมไปส่งอาจารย์ อาจารย์ก็ชอบนะครับ แล้วแกก็ไล่ผมไปประกวดสตาร์ทอัพ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับไม่ได้ใส่ใจด้วยนะครับแต่พอแกบอกว่าคนที่ผ่านเนี่ยจะได้100,000ได้ยังไงก็ไม่ต้องสึกนะครับ
Hackathon เนี่ย เราก็เอาเด็ก มารวมกันเป็นทีมนะครับ ปีนี้ก็ 40 มหาวิทยาลัยนะครับก็มีหลายทีมทีเดียวนะครับแต่ละทีมนี่ก็มีอยู่ 4 คนนะครับเขาก็จะปรึกษาหารือกันนะครับ เป็นการเรียนร่วมกัน แล้วก็จะมีอาจารย์มีผู้ทรงคุณวุฒิ มาช่วยเสริมความรู้ให้เขานะครับ แล้วว่าในระหว่างที่เขาค้นคว้านี่เขาก็เข้าสู่ โลกไซเบอร์นะครับค้นข้อมูลค้นอะไรต่างๆมีอะไรที่คล้ายๆกับที่เขาอยากทำทั่วโลกเนี่ยเขาเข้าถึงได้หมดนะครับ แล้วก็เมื่อเขา เข้าสู่กระบวนการแข่งขันแล้วนะครับก็จะ เหลืออยู่ 200 ทีมใช่ไหมครับ200 ทีมเนี่ยทาง NIA ก็จะให้เงินสนับสนุน 25,000 บาท นะครับ 25,000 บาททุกทีมนะครับ แล้วก็ จัดให้ได้พบกับพวก ที่จะให้ทุนด้วยนะครับที่จะให้ทุนด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นการฝึกให้เด็กของเรานอกจากจะมี วิทยาการชั้นสูงแล้วเนี่ยนะครับนอกจากสนุกด้วยนะครับก็ยังจะ ได้ทำสตาร์ทอัพนะเป็นอาชีพ ต่อไปในอนาคตแล้วก็จะ ถ้ารักการเรียนรู้เนี่ยก็ เรียนรู้ไปได้ตลอดปรับปรุงงานไปได้ตลอดทำนวัตกรรมเพิ่มขึ้นได้ตลอดนะครับก็เป็นการพัฒนาเยาวชนที่ดีมากนะครับส่วน Foresight เนี่ย Foresight ก็หมายถึง คล้ายๆ Forecast นะครับ Forecast ก็คือการคาดคะเนการทำนายล่วงหน้า ก็เอาเด็กมารวมกันเป็นกลุ่มอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ช่วยกันคิดโดยอาศัยแนวโน้มของเทคโนโลยีนะครับแนวโน้มของเหตุการณ์โลกแนวโน้มของสภาวะแวดล้อมของโลกนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับใน5ปี10ปี20ปี25ปีแล้วแต่นะครับ แล้วก็ คิดว่า เราต้องการอนาคต แบบไหนนะครับ ถ้าต้องการแบบไหนเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าทิศทางทั่วไปมันจะไปทางไหนแต่ขณะเดียวกันเราก็จะต้องเข้าไปนำพามันนะเข้าไปดัดแปลงมันนะครับเข้าไปเปลี่ยนแปลงมันนะครับเท่าที่เราจะทำได้นะครับไม่ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมของอนาคตเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นการฝึกเด็กที่ดีมากแล้วก็เช่นเดียวกันกับ Hackathon นะครับสนุก นะครับสนุก NIA ก็ ชำนาญได้ทั้งสองเรื่องนะครับทั้งเรื่อง Hackathon ด้วยทั้งเรื่อง Foresight ด้วยนะครับแล้วก็ในกระทรวงอวเราก็มีอีกหลายหน่วยงานที่ทำทั้ง Hackathon ทำทั้ง Foresight นะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาจากนี้ไปเนี่ยเราก็ จะทำเรื่อง Hackathon ให้เป็นเรื่องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสนุก คนมากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่อง Foresight เราก็จะเริ่มทำให้โดดเด่นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น แผนงานของเราที่ต้องการสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับให้เป็นคนที่ทันโลกทันเหตุการณ์แล้วก็สนุกสนานกับการเรียนรู้นะครับปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับก็มีความยินดีที่จะ ไหว้วานสื่อมวลชนนะครับให้ช่วยส่งข่าวต่อไปยังพี่น้องพ่อแม่พี่น้องประชาชนรวมทั้งผู้ปกครองนะครับว่าลูกๆของท่านเนี่ยที่อยู่กับกระทรวงอวเนี่ยมีอนาคตนะครับมีความ สนุกสนานทันโลกทันเทคโนโลยีครับแล้วก็ เรียนไปสนุกไปแล้วก็รักกันไปนะครับขอบคุณครับ
ครับโครงการนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการที่เราจะให้ความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยที่มีหน่วยบ่มเพาะธุรกิจแล้วก็มีอุทยานวิทยาศาสตร์อยู่นะครับก็ตอนนี้มีประมาณ 40 มหาวิทยาลัยทั้งมหาวิทยาลัยในกำกับ ราชภัฏแล้วก็ราชมงคลรวมทั้งมหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วน้องๆสามารถที่จะเข้าไปสมัครที่มหาวิทยาลัยได้เลยนะครับต้องเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าการร่วมทีมเนี่ยจะต้องไม่มาจากคณะเดียวกันนะครับที่สำคัญคือน้องๆต้องมาจาก การคละคณะกันอย่างน้อยก็2คณะขึ้นไปแล้วก็สมัครตามมหาวิทยาลัยที่อยู่ในเครือข่ายครับ
ค่ะถ้าขอให้เน้นย้ำค่ะว่าเยาวชนที่จะเข้าร่วมโครงการนี้จะได้รับประสบการณ์หรือว่าอะไรอย่างไรกลับไปบ้าง
ประสบการณ์ที่เราอยากจะให้น้องๆได้รับอย่างแรกก็คือให้น้องเข้าใจคำว่าการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับแล้วก็รู้จักนวัตกรรมภาวะการเป็นผู้ประกอบการแล้วก็แผนธุรกิจครับเพราะว่านี่คือก้าวแรกถ้าน้องๆที่ผ่านกระบวนการนี้มาแล้วเนี่ยจริงจังกับการเป็นเจ้าของกิจการอยากเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยเราจะพาเข้าสู่กองทุนยุวสตาร์ทอัพ Fund ต่อไปนะครับคนที่ผ่านกระบวนการจาก 400 ทีมเนี่ย 200 ทีมเราจะคัดให้เงินงบประมาณในการทำ prototype แล้วก็ business model 25,000 บาทต่อทีมแต่หลังจากนั้นเนี่ยถ้าตัดสินใจอยากจะตั้งบริษัทเนี่ยเราก็จะให้ทุนเพิ่มอีก 100,000 บาทต่อทีมนะครับแล้วก็ถ้าตั้งบริษัทแล้วนะครับสามารถที่จะพัฒนาแผนธุรกิจแล้วก็มา pitch กับสำนักงานเนี่ยเราให้สูงสุดที่ 5 ล้านบาทนะครับเริ่มต้นที่ 1.5 ล้านจนถึง 5 ล้านบาทครับอันนี้ก็จะเป็น step ไปเรื่อยๆจนน้องสามารถที่จะหาสิ่งที่เราเรียกว่า venture capital นะครับกองทุนที่มาจากเอกชนต่อได้เพราะฉะนั้นเราดูแลน้องตั้งแต่วันที่ยังไม่รู้จักคำว่าผู้ประกอบการยังไม่รู้จักคำว่านวัตกรรมจนถึงวันที่น้องเนี่ยได้นักลงทุนแล้วนะครับเราดูแลไปจนถึงวันที่บริษัทเนี่ยเติบโตแล้วสามารถที่จะเข้าไปในตลาดทุนหรือตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยได้เลยครับ
ปีนี้ตั้งความหวังไว้บ้างครับว่าจะเจออะไรบ้าง
เราอยากจะเจอ น้องรุ่นใหม่ที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับยิ่งในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็ภาวะวิกฤตโควิดเนี่ยมันมาทั้งโอกาสนะครับมันจะมีโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจแล้วก็ business model ใหม่ๆที่ให้น้องเนี่ยสามารถทำนวัตกรรมได้นะครับแล้วเราหวังว่าจะมีบริษัทจดทะเบียนที่เป็นเจ้าของกิจการที่มาจากมหาวิทยาลัยเป็นน้องๆที่ดึงเอาเทคโนโลยีมาทำสิ่งที่เราเรียกว่า Deep Tech Startup นะครับ ธีมที่เราอยากจะให้เกิดก็คือมีการทำธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยีเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นอาหารเกษตร ด้านการแพทย์นะครับ AI หุ่นยนต์ล่าสุดก็คือเรื่องของ Space Tech เรื่องของอวกาศเนี่ยเราก็สนับสนุนเช่นกันครับ
โอเคครับหมดแล้วเนาะ
โอ้
ท้ายฝากติดตามนิดนึงค่ะ
ครับ
ฝาก
ฝากติดตามนะครับก็ท่านใดนะครับน้องๆคนไหนสนใจนะครับอยากจะเป็นผู้ประกอบการอยากเป็นสตาร์ทอัพนะครับแล้วก็ยังเรียนไม่จบเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook ของ Startup Thailand นะครับแล้วก็ในส่วนของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับแล้วก็เราจะมีข้อมูลแล้วก็มีข่าวสารเนี่ยประกาศไปเรื่อยๆนะครับส่วนตัวกระบวนการนี้นะครับใช้เวลาประมาณ 6 เดือนนะครับแล้วก็ประมาณกลางปีเนี่ยเราก็จะได้ผู้ที่เข้ารอบนะครับและเป็นนำเสนอในงาน Startup Thailand แล้วก็ Innovation Thailand 2021 ต่อไปครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
1 2 3.